หนูท่อ ฮัลโหล หนูท่อ วันนี้มูกชมพูแล้วเว้ยทุกคนเอ้ย ทุกคนเห็นสภาพไหม เป็นแมวเขาเพอแล้ว ตอนจับมันนึกว่าหนูท่อ <laughs> แหล่พิษแหล่ทุกนึกว่าออกมาจากรูท่อ <laughs> เปื้อลึกเออ ถึงเวลาแล้วนะ ถึงเวลาแล้วนะเธอ เธอต้องกินนมนะคะเธอ กินไหมอ่ะ อืม ใส่แล้วนะ อืม ฮันดูเลยยังงั้นว่าเขาป่ามาอยู่บ้านไม่รู้เลยยังงั้น รู้เลยยังอืม รู้เลยยังว่าไม่ต้องรีร้อนแล้ว หืม หนูท่อ รู้เลยยังลูกว่านี่บ้านไหม รู้ยังครับ ขี้ปาดไว้แล้วเหลานะ ปาดไว้ที่หมอนภูรินะเลยนะเธอ ฉันซื้ออาหารตั้งกี่บาทกว่าฉันจะได้ของแถมมา แต่ก่อนเลี้ยง เลี้ยงไอ้ดอลลาร์ไอ้ปุ๋ยลำซ้ำซื้ออาหารภูริน่าให้กิน เดี๋ยวนี้อาหารชอบกายได้กินนะหมาเกิน มาเพอมาเพอยิกก็ไม่ไป เธอเป็นตัวตีซิบรู้หรือเปล่าหืม เห็นไหมสุดท้ายเห็นนั่งหน้าเห็นแบบตาผาเห็นแบบอะไรนะเห็นแบบสายตาอ่อนวอนฉันก็ต้องขับรถแทกเฮือกไปรับเธอมาแล้วแล้ว <laughs> เห็นดื้อ นั่นดูกว้างไหมนะ ไม่เหมือนลูกจ่าบ้านลูกจ่าบ้านดูกว้าง แต่ว่าไม่ทำตาม <laughs> มาทุกคนเธอยังต้องบำรุงนะเธอไม่ใช่ลูกแมวแล้วนะเธอหกเดือนเลือแล้ว เธอรอดมาได้ยังไงตั้งหกเดือนสภาพนี้หืม เวทหน้าร้อยนะเอากินนมเธอ ถั่วผู้นี่นะ ถั่วผู้ไหมวะแหล่ชัดไหมไม่รู้ไม่รู้ใครรู้อะไรโช อืมขี้ปาดไว้แล้วแล้วนะเธอฉันฉีดน้ำเด็กว่าฉันยังไม่ พี่ตีอย่าหยอกน้องลูกน้องเดี๋ยวดูกหลุดออกมาหมามีเสียตังค์แล้ว นี่หมามีก็จะบอบแล้ว ใส่แล้ววันนั้น มันเป็นวัดไม้ไหว้ตัวนุย แต่สภาพดีขึ้นนะทุกคนนะ นี่ท้ายไว้นะแล่ไว้นะทุกคนเธอแต่กระดูกข้องนู่โถนะฉันจะเลี้ยงให้เป็นแบบ จะเปลี่ยนชีวิตนู่โถคอยดูนะเธอ นี่พอว่างเลย เธออีคุณปุ๊กมาทำดีกับน้องแล้วแล้วดู ได้กินอาหารเปียกหนูโถ ไอ้ไรปุ๋ยมึงค่ายกันเนอะเขาบำรุงแมวค่าย เหนื่อยว่าแมวค่ายแล้ว อืมเอาพอแล้วเลยเม็ดตัวเคี้ยวไปแล้ว อืมหนูอยากเลยหนู เอา หนูอยากว่าหนูโถหนู ปัดปัดมันแล้วแต่วนเวียนอยู่ ไงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มึงเลยมึงเลยหนูกูเจ็บหัวอีตายละวันวัน ใจนะพี่ปุ๋ยใจนะพี่แบวนี่ พี่แบวนี่อยากไปเป็นเด็กข้างถังขยะไหมหืม อยากไปอยู่ข้างถังขยะไหม แต่หนูถอกินนะปวดหัวนี่ตาแต่แมวที่บ้านก็ปวดหัวนี่ปล่อยตัวนุยนี่มากันแล้วโอ้ย ประสาทแดกวันวัน แน่กินนะเห็นดูตอนนี้ เธอฉันต้องบำรุงสักพักนายตัวนุยนี่ว่างมันยีนั่นหวายมันเป็นเนื้อเป็นนั่งก่อนให้มันกินอาหารมันผีมันต่อไป ไม่ตาซื้อแล้วกันกินอาหารป้องมันนี่ ไม่ใจว่าเปลืองไอตัวเล็กนี้กินนะดูไอตัวใหญ่ๆดูชิงกินเม็ด ซื้อมาป้องนึง ไอตัวนี้ได้กินทักไปชอนได้ตัวใหญ่กินเม็ด นูสั่งออนไลน์มาแล้วแล้วนูเธอที่ร้อยว่าบาทขานกุจิบาตายแล้ว ไม่ใช่ตั้งไอตัวนุยนี่ตัวเดียวไงพอสั่งกันต้องเพื่อไอตัวอ้วนๆนู่นเหลา อ้อนวอนเหลือเกินพอน้องได้กินตึงชาติ